นี่อ่ะนี่อ่ะนี่นี่ลากไปนี่นี่
เฮ้ย
เอาจริง
อย่างนี้ทำหมดแถบนี้เลยเหรอวัน
เออตั้งตั้งใจมาวันเดียวเพื่อน
วันนี้เหรอ
เบอร์เลยเพื่อน
ไหวเปล่า
อ่ะไม่ไม่ไหวจะมา
เฮ้ยแน่นอนว่ะ
เอาจริง
เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดูไหวปะ
สุดยอดว่ะ
ไหวดิโซ
เออชัดเจนกับกับบางเดี่ยวคือได้มีการขอแล้วนะได้มีการคุยกับบางเดี่ยวว่าจะสักมังกรเหมือนบางนะถูกปะใช่ไหม
อ่าครับ อืมอืม ไอดอลนะ
อ่าไอดอลแล้วบางเดี่ยวนี่คือมาวันแรกชัดเจนเอาที่นอนให้เลยใช่ไหม
ใช่ครับ
พี่ชัดเจนมีสัญญาใจอะไรกับบางเดี่ยวครับ
มีครับ
มีมีมี
มี
มีว่า นี่นะคะวันนี้เราก็พางานหนักใจมาให้พี่ยิ่งนะคะ ความใฝ่ฝันของพี่ชัดเจนเนี่ย ก็คือลาย
จะเปลี่ยนจะเปลี่ยนจากผ้าขาวม้า
ที่ที่เหมือนบางเดี่ยวนะคะ top comment บอก top comment นะคะของช่องบอกว่า เหมือนผ้าขาวม้านะคะ
อ๋ออันนี้เป็นพ่อใหญ่ใช่ไหม
อืมพ่อใหญ่พ่อใหญ่
พ่อใหญ่พ่อใหญ่อ๋อเวลาเขารักษา
ก็
พ่อใหญ่
บางเดี่ยวอ่ะเขาพันรูปร่างเขากำยำนะอันนี้จะแนวพันเป็นมังกรพันองค์
อ่าใช่ ป้องอ้อยป้องอ้อย อ้อยพันอ้อย
จังหวะจังหวะจังหวะคนที่สักเนี่ยเขาอยู่ราชบุรีไง
<laughs>
อืม
อ๋อเข้าใจดิเป็นโอท็อปของเขา
นะ ใช่ใช่เขาคิดว่าเออมันเหมาะสมอ่ะก็เลย
อืม
นี่มาถึงมือพี่ยิ่งแล้วนะไม่ต้องไม่ต้องเครียดแล้วเนาะ นี่นะคะใครว่าเหมือนอะไรก็คอมเมนต์กันมาเยอะๆเนาะ แล้วเดี๋ยวพี่จะมาถ่ายตอนแบบลงสีลงเส้นตลอดอัปเดต
เขาบอกว่าอะไรคอมเมนต์มาบอกว่าอะไรเหมือนงานเหมือนงานญี่ปุ่นเลยพี่
ผ้าขาวม้า
อะไรเงี้ยญี่ปุ่นนะโดเรมอนครับ
<laughs> อุ๊ย
ไม่เอามันพอๆกัน
โดเรมอนโดเรมอน
เอางานญี่ปุ่นดีใจนะที่ไหนได้มาบอกโดเรมอนครับ
ครับ โดเรมอน
ระเบิดคอมเมนต์แม่งเลย
ระเบิดช่องดีกว่า
เกลียดหัวใหม่ให้เลยดีกว่า
ใช่
อืมอะไร
เจ็บมากเลยเหรอคะเจ็บไหม
ยังไม่สักเลยตาย
ทำไมอะคะ
เฮ้ยมันจะสักเลย
ทำไมถึงไม่สัก
ยังกลัวเจ็บกลัวเจ็บกลัวเจ็บ
ฮะ
ทำใจอยู่
เอาพูดหน่อยดูพูดหน่อยดู
อย่ามาเล่นกันเน็ตไอดอลนี้ลงแต่งเติ่งเรียบร้อยเลยนะ ฟ้องนะฟ้อง
คุณคุณมีเมียแล้วคุณจะกลัวอะไรคะ
ไม่ได้เพราะภาพลักษณ์เราเดี๋ยว ฟ้องค่าเสียหายเลย
ถ้าให้แต่งถ้าให้แต่งข้าวหนึ่งอะจะให้แต่งตรงไหนมากที่สุด
ไม่เคย
หน้า หัวตัดหัว ใส่หัวคิตตี้เลยก็ได้
ไม่เคยเห็นพี่ยิ่งเครียดแบบนี้มาก่อนนะตั้งแต่มาหลายรอบแล้วเนี่ย
ดูผมผมงอกขึ้นเลย
ก่อนตั้งแต่ก่อนจะมาแล้วดูแล้ว
ดูผมงอกขึ้นเลย
ที่ตั้งแต่รู้ว่าจะมา
เมื่อคืนนอนไม่หลับผมงอกเลยก็ จะเปลี่ยนหัวมังกร แล้วก็ ทั้งหมดเลย
อืม
เราจะย้ายจังหวัดจากราชบุรี
ครับ
ไปเข้ากทมแล้ว
โอเครู้เรื่อง
เตรียมเลือกผู้ว่าสมัยหน้า
<laughs>
ก็ประมาณ
แล้วแล้วลายผ้าขาวม้าตรงนี้จะเป็นอะไรคะ
นี่ลงลงหลัง
อ๋อ เราจะเป็น
โอ้โห คิดนานมาก
เยอะเครียด
ไม่ คือมังกร
อย่าทำให้ช่างเครียดวะเตา
คือมังกรตัวเนี้ย มีนิ้วตรงนี้โผล่นิ้วหนึ่ง
อุ้ย
คือขาตรงนี้ใช่ไหม
ไหนนิ้ว
อย่าเรียกว่าเล็บดีกว่า
ดู จริงแล้วมันโผล่อย่างนี้เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวแก้ใหม่ตรงนี้
เนี่ยมาแบบเนี้ย
แล้วขาแล้วขาใส่ใส่ตรงนี้แทน
มา มาแบบเนี้ย มาแบบน่ารักอะ
ใส่ไว้ว่าตรงนี้แทนแล้วตัวเนี้ยเรื่องเรื่องมังกรมันต้องมีสี่ขา แต่อันเนี้ย
ใช่ เอาตามให้ถูกหลัก
อันเนี้ยอันเนี้ยคือมีมีมันหนึ่งนิ้วกับอีกหนึ่งขา
อืมใช่
มีหน้าชีวิตพี่
ขาอีกสองขา
น่าน่ารักอะแบบ
ถึง ชีวิตพี่มันถึงแบบ
อืมไม่ใช่มัน
เพี้ยนเพี้ยนไป
เดี๋ยวเรา
เออ
หน่อย
ใส่นี่ขาตรงนี้ ขาข้างซ้ายตรงนี้ นี่เข้ามานี่ ปึ๊บปึ๊บเกาะ เกาะหลุมไอ้ตรงนี้
พอไหมพี่มันจะขึ้นหน้าเลย
แล้วก็อีกขาหนึ่งตรงนี้เข้ามานี่
เอาอีกหน้าขึ้นหน้าเลย
มันจะเพื่อความดุ เขาเรียกเงี้ยมังกรตะกุยแต่อันเนี้ยมังกรเดินถ้าสี่ขานะถ้าสองขามังกรตะกุยขึ้นมาโผล่ขึ้นมาแค่แบบ
อืม ครับ
ภูเขาหรือบนเมฆเงี้ยแต่แค่สองขาหน้า อันนี้เราใส่ขาตรงนี้เพื่อความสม
ข้างในมันไม่มีแบบอะนะเนี่ยข้างในนะ
สมบูรณ์ของ อืม
ไม่มี
อ๋อ นี่ใช้ความจำจินตนาการนึกถึงบางเดียว
ช่างช่าง ใช่ช่าง
แล้วก็ แล้วก็สักไปเลย
ช่างช่าง
อ่า
บอกเอาแบบนี้
หางหางอยู่ไหนหาง
หางนี่
เซ็กซี่มากเลย
อุ้ย ว้าย
แต่
อย่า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 พี่เดี๋ยวคนอ้วก
แต่
ก็หางอยู่นี่อ่ะ
โอ้ได้เวลาเข้าเย็นด้วยเลย
เออ
ขอคำคมเกี่ยวกับรอยสักพี่ชัดเจนหน่อยค่ะ
อืม ผ้าขาวม้าที่ว่าบาง <laughs>
เบิดเบิดเบิดคำที่ว่าว
นี่ ขอขอคำคมจากโค้กอ่ะ ขอเขียนคำคมจากพี่ดีกว่า
เออ
เป็นผ้าขาวม้ามานานวันนี้กลับมาเป็นเฉินห้าวหนานอีกครั้งเว้ยนี่
อะไรอ่ะ
ได้ปะ
อะไร
เอาที่ตาวตกนะ
วันวันนี้เพื่อนกล่าวว่าได้ได้อะไรเรา
นี่อ่ะนี่อ่ะนี่นี่ลากไปนี่นี่
เฮ้ย
เอาจริง
อย่างนี้ทำหมดแถบนี้เลยเหรอวัน
เออตั้งตั้งใจมาวันเดียวเพื่อน
วันนี้เหรอ
เบอร์เลยเพื่อน
ไหวเปล่า
อ่ะไม่ไม่ไหวจะมา
เฮ้ยแน่นอนว่ะ
เอาจริง
เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดู
สุดยอดว่ะ
ไหวปะ
ไหวดิโธ่
เออ
ไม่ไหวไม่มาหรอก
เออ เออผมให้กำลังใจแกไหวนะ
อืมดูเรื่องไหวดิไม่ไหวมาไหมอ่ะ
รู้เรื่องจิ๊บจิ๊บนะจิ๊บจิ๊บนะ
เสียเวลาดู ธรรมชาติ
นี่รู้เรื่อง เดี๋ยวก่อนดิ เดี๋ยวเขาซักอยู่มันตลกไม่ได้นะ
นี่นะคะ ได้คนไหวไหว
พอก่อนได้ไหม พอก่อนได้ไหม
พอก่อนได้ไหมอะไรเจน
พอพอแค่นี้ก่อนนะ
ไม่เป็นไรเนี่ยถึงถึงสักตาดำก่อนไง ผมไม่ไม่ได้ผมเป็นการเป็นเป็นไฝ
เออ ไม่ได้ไม่ได้จะได้ไม่ได้จะได้ไม่ไม่ได้จะได้เลิกเลยเพื่อน
ไม่คนเมื่อกี้ที่ที่ที่พูดตรงตรงนั้นน่ะไปไหนก่อนก่อนก่อนขึ้นขึ้นสักอ่ะ
นี่อ่ะนี่อ่ะนี่นี่ลากไปนี่นี่
เฮ้ย
เอาจริง
อย่างนี้ทำหมดแถบนี้เลยเหรอวัน
เออตั้งตั้งใจมาวันเดียวเพื่อน
วันนี้เหรอ
เบอร์เลยเพื่อน
ไหวเปล่า
อ่ะไม่ไม่ไหวจะมา
คนนั้นไปไหนชัดเจนคนนั้นน่ะ
ไม่คิดไม่คิดว่าจะเป็นไม่คิดว่าจะเป็นอย่างนี้เพื่อนเอ้ย
เดี๋ยวก่อนนะ นี่จี้แค่ลูกตานะ
โอ้โห
พอก่อนได้ไหม ชัดเจนคนนั้นไปไหนวะที่บอกว่าอุ้ยมาได้โถ
ไม่ใช่อ่ะเพื่อน
ที่บอกว่าไม่มั่นใจแล้วไม่มาหรอกใช่ป่ะ
เออใช่พี่ได้ยินใช่ไหม
ได้ยินได้ยิน
พี่บอกโอ้ยเพื่อนผมไม่มั่นใจไม่มาหรอก
อันนี้คือการแสดงใช่ไหมไม่ใช่เรื่องจริง
อ่ะแกล้งใช่ไหมเอาจริงเลยแกล้งใช่ป่ะ
แกล้งบ้าอะไรผมไม่ไหวโอ้ย
ทำไมนะเมื่อกี้หลับตาหน้าพ่อหน้าแม่ขึ้นมาเลยเหรอ
เออ
อันนี้รอยสักนะเพื่อนไม่ใช่อุบัติเหตุ
คิดถึงคิด คิดถึงครูบาอาจารย์เลย
<laughs> คิดถึงว่าอาจารย์เลยเหรอ
เออคิดถึงครูบาอาจารย์เลยก่อนสักเนี่ย เข็มลงปุ๊บคิดถึงเลย
เดี๋ยวมันก็ผ่านไป
เออหลบไปเลี้ยวเก้าอี้นั่ง
เดี๋ยวมันผ่านไปแน่นอน
ไลฟ์สด
โอ้โหอีกนานนะดิกว่าจะผ่านไปเพื่อนนะ
นั่งนู่นเหรอไปนั่งนู่นเหรอ
ฮะ ใช่
เดี๋ยวมันสะดุ้งเล็กให้ครบ
ตรงนี้นะคะห้ามคุยเด็ดขาดนะคะ
ห้ามคุยเลยรู้เปล่าเจนรู้ไหมตรงเนี้ยห้ามคุยเลยนะเพราะว่ามันลากเส้นยาวก็เลยเพื่อน
ห้ามคุยนะ
เออเพื่อนต้องมีสมาธิแบบว่าต้องกัดฟันนิดนึงว่าเขาห้ามคุยอะไรเลยเข้าใจยัง
ไอ้สัสเอ้ย
อ่า
เลยอยากคุย
ก็คุยคุยตรงนี้พอดีเลยไง
ก็ผมผมผลนะ
พอยกปุ๊บมาเลย
ส่องกระเดื่องไปเลยไหมให้บองช่วยอีกอันหนึ่ง ให้ปองสักตรงนี้ขึ้นมา
อย่า
มันเหมือนมันสักขึ้นหน้าแล้วเนี่ย ไอ้เหี้ยมันสักมันมันมันเหมือนสักขึ้นหน้าแล้วอะ เสียงจริงนะเว้ยจริงนะเว้ย แล้วกูสักหน้าอยู่เนี่ย
มันวิ่งขึ้นหน้าเลยเหรอ
อืม
โอ้
จริงนะเนี่ย
ดีนะเป็นเครื่องรุ่นใหม่ถ้าเป็นเครื่องรุ่นเก่าๆนะ
กั้นหายใจกั้นหายใจด้วยกั้น
อะไร
นี่ไง
เอานะอึบนะ
อึบอึบกั้นกั้นหายใจ
อึบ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 
อืม
ตาเหลือกอะ
เอามีดมาแทงกูเหรอวะ
โอเค หายใจได้หายใจได้
อืม เออบ้า เออบ้า
อ่ะมา
ไป อึบไว้อึบไว้
อึบ
อย่าหายใจนะ
ถ้ากูช็อกตาย
เดี๋ยวเนี่ย ห้ามพูดอึบ
บอกเมียกูด้วยนะ
กดกด
ขนาดนั้นเลยเหรอ
เออถ้าจะจะเป็นอะไรไปอ่ะ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
เออเพื่อน
นี่สักนะเนี่ยเพื่อน
กดพอสเลยกดพอส
สักนะไม่ใช่ผ่าตัดไส้ติ่งหรือว่าผ่าตัดภายในอะไรนี่ต้องบอกสั่งเสียลูกเมียเลยเหรอ เวอร์
ที่เขาหลับตาอยู่นะเขากำลังมีความสุขนะคะ
สุกอะไรเจ็บ
อย่าพูดห้ามพูด
ถ้าพูดว่าเจ็บเหรอ
ไม่ใช่ห้ามพูดเลยอ่ะมันแค่เยื่อนแค่เยื่อน
เหรอ
บอกว่าพี่ยิ่งได้รับเกียรติหรือว่าชัดเจนได้รับเกียรติ
โอ้โหเพื่อนนะ
วันนี้ต้องบอกว่าพามังกรในตำนานเนี่ยต้องบอกว่ามังกรนี่สิ่งที่คิดเนี่ยตก่อนที่จะแทงเนี่ยคือมองมังกรตัวเนี้ยมาจากบางเดี่ยวถูกป่ะ
อืมใช่เพื่อน
อ่าคือว่าเห็นบางเดี่ยวสักมังกรตัวเดียวไง
อืม
คือทำพันตัวเลยชัดเจนก็เลยบอกว่าคนบอกเกสักบอกว่าเฮ้ย เอามังกรตัวเนี้ย
แบบนี้เลยแบบนี้เลย
เข้ามาเข้ามาเยอะเลยเอามังกรแบบเนี้ยแบบบางเดี่ยวเลยเพราะว่าบางเดี่ยวต้องบอกก่อนเท้าความนิดนึงว่าบางเดี่ยวย้ายมาประเด็น ถูกไหม
ใช่
ที่พิเศษทนแล้วเข้าไปที่แดนสอง
เจ็บแต่เก็บอาการ
ตอนนั้นปีพศประมาณ
สี่เก้าห้าศูนย์มั้ง
สี่เก้าห้าศูนย์อ่าประมาณนั้นบางเดี่ยวย้ายมาพิเศษทนมาประเด็นแล้วบอกว่าชัดเจนตอนนั้นต้องบอกว่า คือของเขาเลยแหละแดนสองเนี่ยเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่นี่คือชัดเจนนี่คือ
อืม
ลูกพี่แข่งโป๊กนะเสือแข่งโป๊กเอาง่ายๆ
อืม เอา
อ่าพอเห็นบางเดี่ยวมาปุ๊บยังไงต่อ
ก็อยากสักเลยบางเดียวเลยเรา เราสนิทกันนะ
ไม่ไม่ไม่ที่เห็นบางเดี่ยวมาวันแรกก่อนเลยตอนแรกคือคือไม่เคยเจอบางเดี่ยวเลยใช่ไหม
แสบอะครับ
ไม่เคย
ไม่เคยเจอเลย
ไม่รู้จักเลย
อืมแล้วไงพอบางเดี่ยวเข้าแดนมามาคนเดียวเลยใช่ไหม
มาคนเดียว
อืมแล้วเป็นไง
ก็เข้ามาปุ๊บก็ เข้ามา เฮ้ยมันมันแสบเพื่อน มันแสบเลยไม่อยากคุยเลยเลย
อ๋ออยากคุยเดี๋ยวผมคุยให้
ผ้าขาวม้าจะเฉิดฉายแล้วนะคะ
อ่ะเดี๋ยวผมคุยให้
มันแสบ
เธออย่าไปถาม
โอเคเดี๋ยวผมพูดเองพูดเองอะไรอะไรผิดก็อืมนะ
อืมอืม
ขอบคุณมาก
อืม
เออสายหน้าอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อาจารย์ศักดิ์มังกรให้พี่ยังอยู่ไหมครับ
อืม
ตามล่าอยู่ทุกวันนี้ตามอยู่นะ
<laughs>
สวัสดีนะครับโอ้หนึ่งพันหนึ่งพันห้าร้อยคนดูนะสวัสดีก่อนมีหัวสักทีเออ
เด
อื้ม
และและที่ผ่านมาก่อนหน้านั้นน่ะคืออะไร
เฮ้ยอันนี้มันหัว
ก่อนหน้านั้นคือมังกรเอ้ยผ้าขาวม้า
ก่อนหน้านั้นคืออะไรพี่ยิ่งครับพี่ยิ่งยังขำเลย
ทากิทากิ
ก่อนหน้านั้นคืออะไรเดี๋ยวก่อนหัวหมูเหรอ
อืมทากิไง
อืม อืม
ตักออกเหรอครับวันนี้
เฮ้ยแคปแคปแคปไอคนที่พูดคำนี้ให้ด้วยนะ
แต่ละคน
แคปแคปไว้หน่อยเพื่อน
งูสวัสด์มาก็มาด้วย
เอ่อไองูสวัสด์เนี่ยมาหลายรอบแล้วงูสวัสด์เนี่ย
งูสวัสด์
อ่าทุกคนทุกคนที่เห็นพี่ชัดเจนหลับตาอย่าคิดว่าเขาเจ็บนะคะเขากำลังเพลิดเพลินไปกับ
งูสวัสด์มาด้วย
อืมเพลิดเพลิน
เข็ม
อ่าจานยอดด้วยอะไรด้วย
อืมเฮ้ยจานยอดหาย
อ่าจานยอดหาย
เอาเปิดปะล่ะ
เปิดเปิดเลยพี่
อาจารย์ยิ่งขอไฟยี่สิบครับ
งงไปหมดแล้วเนี่ย
ขอไฟยี่สิบคืออะไรล่ะ
ขอไฟยี่สิบคืออะไร
ใช้ยาชาไหมครับไม่ใช้นะคะ
ไม่ใช่ครับระดับพี่ชัดเจนเขาบอกว่านี่พูดไปเลยพูดไปดิจะหาผมแบบ
คือว่าพี่ยิ่งเนี่ยเราพูดตรงเขาเป็นระดับศิลปินแล้วเนาะเขาจะมีความแบบว่าติดนิดนึงใช่ป่ะคะเขาจะแบบ จะวาดลวดลายถ้าใช้ยาชาเนี่ยมันค่อนข้างจำกัดเวลานะคะแล้วก็ลวดลายที่ออกมามันจะไม่
ใช่ใช่
มันจะไม่ดังหวังอ่ะ
อืม
ใช่
คือพี่พี่ยิ่งกับตรงนี้คือว่าถ้าถ้าใช้ยาสักนี่คือว่าคุยกันยากอ่ะคุยกันยากเลยอ่ะคือคุยกันยากเลยงาน
อืม
ยาดมต้องเข้าแล้วครับทรงจะเป็นลม
เออไปไปไปมีมีมี
มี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  อย่าอย่าเพิ่งขยับดีเลยยก
นี่นี่มีมีมี ยาดม
มังกรมีขาไหมครับ
ไอ้เหี้ยเป็นลมจริงฮะ
ตอนแรกมังกรอ่ะมีแค่เล็บนะ ของเขาอ่ะมีแค่เล็บสองสองกีบแล้วก็
สองกีบเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะ
คากิหนึ่ง
โอ้ย
กีบเนี่ยกีบมัน
มังกรไม่ใช่คากิ มังกรไม่ใช่คากิ
มังกร เออปล่อยเข็มสิบมิลได้ไหมครับโอ้กี่กี่มิลพี่พี่ปล่อยเข็มกี่มิล
พี่รู้ อุ้ย
โคตรทะลุทะลุออก
เก้าจุดเก้าจุดห้า
เก้าจุดห้าไม่ถึงสิบนะน้องนะ
ไอ้ขี้ข้ากูเหมือนแทงข้างทะลุข้างหลัง แทงตรงนี้แต่แม่งอยู่ข้างหลังทะลุ
โค้ดเดี๋ยวไม่ตกนะ
ไม่ตกหรอก อ๋อเหมือนแทงหน้าอกแล้วมันทะลุข้างหลังนะ
แทงทะลุหลังแล้ว
นี่ไงมังกรกาลครั้งหนึ่ง
มังกรกาลครั้งหนึ่งเนี่ยแหละตำนาน
เอ อ แชร์เข้าแชร์ลงกลุ่มคนรักษางูสวัสด์แล้วครับ
เออดีดีเออ
โอ้ งูสวัสด์มาอีกแล้ว
มึงเอามึงทำเข้าไปงูสวัสด์
เป็นงูสวัสด์ต้องใช้เหล้าขาวเป่าด้วยครับ
นี่เป็นไรไส้
แสดงว่าพี่เจนไม่เจ็บเลยนะว่าพูดไปได้อะไรได้
อืมได้เพลินๆ
คือมังกรตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นมังกรเอ่อต้องบอกตอนแรกอ่ะคือบอกช่างศักดิ์ว่าเอ้ยกูเอามังกรแบบบางเดี่ยวเนี่ย
อืม
มึงสักให้กูหน่อยวะช่างศักดิ์ก็บอกได้ได้พี่เพราะว่าชัดเจนสมัยนั้นน่ะปียุคปีสี่เก้าห้าศูนย์เนี่ย
อืม ใช่
พิเศษทนแดนสองเนี่ยชัดเจนเนี่ยพูดเป็นนำเข้าเลย
อืม
ไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่รถถังหรือว่า แบบเรือ
save มังกรไม่ชัดเจนครับ
อืม
คือเอาง่ายๆชัดเจนเอาเข้ามาได้หมดรวมกันทั้งหมึก
เออ
เอาเข้ามาปุ๊บอาจารย์ก็สัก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 ตอนนั้นคือบางเดี่ยวรับรู้
ใช่
รับรู้ว่าชัดเจนอ่ะจะสักมังกรเหมือนบางเดี่ยวถูกป่ะ
อืมใช่
ชัดเจนรับรู้สิ่งที่คิดน่ะคือมังกรให้เหมือนบางเดี่ยว ให้ดูหน้าเกรงขามแบบตัวเดียวพันตัว
อ้าวแล้วดูสิ่งที่ได้ดูสิ่งที่ได้
สิ่งที่ได้เป็นไง
นี่ไงคากิเนี่ยดูเลยมาดูใกล้ๆคากิ
<laughs> มองไม่เห็นแล้วพี่นี่ทำไปแล้ว
เดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ดี
และเดี๋ยวดูว่าพี่ยิ่งเนี่ยต้องบอกว่าพี่ยิ่งเนี่ยครับงานแก้เนี่ยผมไม่รู้นะว่าที่ไหนจะจะจะเด็ดไม่เด็ดแต่ผมว่าพี่ยิ่งนี่คือมาที่นี่คือจบสบายใจได้ ใช่ป่ะชัดเจน
จบนะคะ
ใช่เพื่อน เดี๋ยวแป๊บเดียวผมก็ต้องกลับแล้วเพื่อนนะ ไม่ไหวว่ะ
พรุ่งนี้มีงานเช้าทัน
พรุ่งนี้มีงานเช้าโทษทีพี่
จุดถ้าใครติดตามช่องกาลครั้งหนึ่งมาตั้งแต่โค้กคุยคนคุกเนี่ยจะรู้นะว่าเนี่ยแหละคือเพื่อนที่เป็นพิธีกรคู่กับผมนะชัดเจน แล้วก็ การเวลานะทำให้บอกว่าเราต่างคนต่างมีงานแล้วก็บวกกับ
ใช่เพื่อน
อุ้ยพี่
คอมเมนต์ที่ด่าด่ามาด้วย
พี่ชัดเจนอย่าลืมขอบคุณน้องคนนี้นะเขาบอกแชร์ลงกลุ่มโอ่งมังกรแล้วครับ
ขอขอขอ
แต่ละคน
แม่ง
แต่ละคน
เออแคปแคปไว้ให้ด้วยนะไอ้ตัวเนี้ย แคปไว้ให้ดูหน่อยวะ
แต่ละคนแต่ละคนที่รู้จักกับเจนฮะถ้าเดี๋ยวเดี๋ยวคืนนี้หลังจากคืนนี้ไปจะมาเรียกเฉยๆไม่ได้นะครับ
ไม่ได้นะ
ต้องเรียกพี่เฉินนะ
ห้าวหนาม
คุณจะมาแซวพี่ชัดเจนในคอมเมนต์ว่าผ้าขาวม้ามั่งเกล็ด
ไม่ได้แล้ว
งูสิงมั่งอะไรอย่างนี้ไม่ได้นะจ๊ะ
ไม่ได้แล้ว นี่ฮะ วันนั้นแหละที่แซวอ่ะพี่ยิ่งก็โมโหแล้วเลยว่านัดชัดเจนมาวันนี้เลยว่าเดี๋ยวจะจับผ้าขาวม้าให้เป็นเฉินเท่าหนานให้ได้
อืม
ทำไมถึงไม่อ้าวแล้วทำไมถึงไม่ไปแก้กับตายมทูตเขาบอก
นี่ หึอะไรวะ
ไปนอนไปนอนบอกมัน บอกมันไปนอนก่อน ไอ้สัตว์คนละคนละคนละนี่แล้ว
อยากรู้ว่าพี่ชัดเจนเนี่ยได้รอยสักเนี้ยมาจากไหน
นี่ อ่ะที่มาที่ไปใช่ไหม
ใช่ผ้าขาวม้าผืนเนี้ยที่พันรอบตัวอย่างเงี้ย
ไม่ใช่พระกำม้าอะไรคนใหญ่คนใหญ่
ไอ้ไอ้พวกที่พูดพิมพ์แบบเนี้ยนะ ไอ้ที่พิมพ์แบบเนี้ยแคปไว้ให้หน่อยนะ เดี๋ยวกูสักเสร็จแล้วเดี๋ยวก็ขอไปดูหน้าหน่อย
ไม่ไม่ใช่ตามเป็นพิธีกรถามว่าเออผ้าขาวม้าที่พันตัวพี่เนี่ยได้มาจากคุกไหน
พิเศษทนอ่ะผมเล่าให้ผมจะเล่าให้จบ
พิเศษ โอ้ตายแล้ว
อืม
เลยก็คือว่าอาจารย์ก็ไปสักถูกไหมก็ไปสัก ชัดเจนก็ไปบอกชัดเจนเนี่ยเป็นคนที่แบบว่า
อุ้ยบางวันยังพูดเลย ชัดเจนเอาผ้าขาวม้ามาพันตัวทำไมอุ้ย
สวัสดีบางวานครับ เอามา
อะไรนะ
<laughs> บางวานบางวานมา
บังไม่เอาผมเลยเหรอ บัง
คือคือมังกรเนี้ยคือเรื่องจริงนะที่ผมพูดไปเนี่ยมังกรอันเนี้ยชัดเจนตั้งตั้งใจอยากให้เหมือนบางเดี่ยว
อ่าใช่ใช่
จริงๆเลยบางเดี่ยวกูดีขาวเนี่ยเออ
ก็คือไอดอลคือไอดอล
คือไอดอลแล้วมองว่าเฮ้ยเจ๋งว่ะบางคือบางอ่ะถ้าใครรู้จักบางเดี่ยวจะมีมังกรตัวเดียวเลยพันตัวถูกไหม
สวยมาก
พันแบบว่าทั้งตัวเลยตัวแต่คือของบางเดี่ยวอ่ะคือสวยแล้วก็แบบว่าเขาดูแบบหน้าเกรงขาม
ใช่
สิ่งที่คิดไว้อ่ะชัดเจนสั่งช่างเลยว่าช่างสักเลยว่าเอาแบบมังกรบางเดี่ยว
ไปเรือนจำไม่กี่คนเลย
อ่า
ถูกไหม
ใช่
แต่สิ่งที่ได้มา
คากิ ไอ้เหี้ยเห็นไปดูไปดูคลิปเก่าๆไอ้คากิ
แต่เอ่อชัดเจนกับกับบางเดี่ยวคือได้มีการขอแล้วนะได้มีการคุยกับบางเดี่ยวว่าจะสักมังกรเหมือนบางนะถูกปะใช่ไหม
อ่าใช่ อืมอืม ไอดอลน่ะ
อ่าไอดอลแล้วบางเดี่ยวนี่คือมาวันแรกชัดเจนเอาที่นอนให้เลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่
เอาที่นอนชัดเจนให้เลย
ที่นอนหนาเป็นอะไรนะคะกี่กี่กี่เมนนะ
ครับ
คือสมัยก่อนที่นอนมันไม่มีผ้าสามผืนไงกฎระเบียบยังไม่เข้มงวด
ใช่ ใช่หมอนซาตินข้างนอก
เอาที่นอนเนี่ยที่นอนผ้าห่มผ้าห่มมาเย็บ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 เนี่ยหนาเหมือนว่าเหมือนกับที่นอนที่เรานอนข้างนอกเนี่ยหนาแบบนั้นเลยนะ
อืมแล้วก็
แล้วก็มา
อ๋อยังยัง
หมอนหมอนเป็นซาตินหมอนอะไรเงี้ยแบบ
ยกยอ ผ้าแพรเป็นไงใช่ไหม
ใช่
ผ้าแพรนั่นแหละ
พี่ชัดเจนมีสัญญาใจอะไรกับบางเดี่ยวครับ
มีครับ
มีมีมี
มี
มีว่า
ก็ไม่ตายจากกันก็จะได้เราจะได้เจอกันข้างนอกบาง
ใช่ไหม
ใช่
ชัดเจนพูดอย่างนี้ใช่ไหม
พูดอย่างนี้ครับ
ถ้าคือก่อนที่บางเดี่ยวจะย้ายกลับไปใช่ไหม
ใช่
ชัดเจนบอกว่าถ้า
ถ้าเราไม่ตายจากกันเราจะได้เจอกันบาง
ถ้าเราไม่ได้ใจจากกันเดี๋ยวเราได้เจอกันอีกประมาณนี้
พอออกมาปุ๊บบังโดนนี่เลย
ใช่ไหมพอชัดเจนออกไปปุ๊บก็ข่าวตอนนั้นคือชัดเจนออกก่อน
อืม
แล้วก็ข่าวบางเดี่ยวก็มา
ใช่
มาครับ
พี่ชัดเจนเห็นเคยเห็นบางเดี่ยวบู๊ไหมครับแดนสองอ่ะวันนั้นก็คือเห็นเลยใช่ไหม
เห็น เห็นดิ เห็นดิ
ได้เห็นเลยนะ
แต่ละเม้นเอาซะพี่ชัดเจนปลื้มใจเลยนะครับ
ปลื้มใจปลื้มใจต้องบอกนะ เอฟ ซี ที่ชอบพี่ชัดเจนนะตะ
ขอบ
อืม
ข่ายก็มางูสิงอย่างเงี้ย
ขอบ
พี่เฮ้ย
ขอบคุณนะไอสัตว์
คนนี้น่าจะรู้จริง
ขอขอขอบคุณนะไอสัตว์
<laughs>
อ่ะพี่ยิ่งมาแล้วครับนี่อันนี้
อ่าอันนี้เป็น เราเราสักมังกรแล้ว
อ่าฮะ
อันนี้เป็นพ่อเราสักลูกด้วย
โอ้
เออครบ
มีลูกด้วยเหรอ
ครบหันษาไง
อ๋อ เหรอ
พ่อ อันนี้แต่มีแม่ด้วยมีแม่
เออ
ต้องมีแม่อีก
มีแม่ด้วย
เออเอาลูกก่อนลูกก่อน
เอาลูกก่อนเอาลูกก่อนโอ้ มีลูกด้วยเอาแล้วงานงานใหญ่ไหวไหมเนี่ย
ไหว
ไหว
ไม่เท่าไหร่นะไม่เท่าไหร่